สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะมื้อนี้แม่นุชก็ยังคงนี่เลยจ้ะยังคงอยู่ในครัวคือเก่าเนาะจ้าพอดีว่ามื้อนี้แม่นุชออกไปข้างนอกมาแม่นุชตามคุณสามีไปร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างพอดีว่าจะจะซ่อมห้องข้างล่างจ้ะพอดีกันเลยว่า เออไหนๆออกไปทั้งเทือละเธออันขับรถพาฉันไปร้านเอเชียนช็อปแน่ อันนั่งกันเลยขับพาแม่นุชไปเนาะเดี๋ยวแม่นุชก็จะมารีวิวของให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าแม่นุชมื้อนี้แม่นุชไปมาสองร้านจ้ะไปร้านไทยกับร้านแขกเนาะเดี๋ยวแม่นุชก็จะมารีวิวของให้เบิ่งว่า แม่นุชได้อีหยังแน่เนาะจ้ะมาจากร้านไทยแล้วก็ร้านแขกแม่นุชก็รีวิวให้เบิ่งแม่นุชก็จะบอกน้ำนงน้ำหนักแหล่งที่มาราคงราคาเป็นไทยบาทราคาเป็นเงินโครนอีหยังแม่นุชก็จะ ก็จะบอกเพื่อนๆให้ได้หลายที่สุดเท่าที่จะบอกได้อะเนาะจ้ะเนาะก็หวังว่ามันจะเป็นแบบเป็นข้อมูลเพื่อแบบเพื่อนๆที่เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยู่ก็จะได้แบบเออ ปลูกพงปลูกผักส่งมาให้อันคนไทยที่อยู่ต่างแดนกินเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้ะว่าแม่นุชได้หยังมาแน่เนาะไปจ้า จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยบัดนี้แม่นุชพร้อมแล้วที่จะรีวิวให้เบิ่งเนาะนี่จ้ะ ถุงนี้แม่นุชได้มาจากร้านไทยเนาะพอดีอัน ซื้อจากร้านแขกแล้วผัดลืมอัน ลืมผงปรุงรสแม่นุชก็เลยว่าเออเข้าเมืองล่ะก็บังพอดีว่าผ่านร้านไทยก็ให้สามีจอดร้านไทยให้เนาะ อันถุงใหญ่ได้มาจากร้านแขกจ้ะ แต่จริงๆก็จะเข้าเมืองก็น่าจะไปร้านอัน <laughs> ก็น่าจะไปร้านไทยเลยกับบออันนี้ได้มาจากร้านแขกจ้ะอันนี้นักนัก เป็นพวกซอสปรุงลงปรุงรสอีหยังเนาะจ้ะ ซื้ออันส่วนใหญ่จากร้านแขกก็จะได้มาเป็นของสด เพราะว่า เหมือนว่าคนบ่ค่อยไปร้านเขาละผักมันแบบ ผักมันบ่ค่อยสดนะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะบัดนี้ จ้ามาเลยบัดนี้มาเริ่มจากร้านแขกก่อนเนาะว่าแม่นุชได้อีหยังมาแน่จ้ะแม่นุชได้นี่บะหมี่ยำยำจ้ะสี่ห่ออันนี้ของสามีนางเลือกมาเองเนาะว่าตกห่อละเท่าใดบะหมี่ยำยำรสไก่เนาะจ้ะ ขนาด หกสิบ กรัมห่อละหกโครน ห่อละ ยี่สิบเอ็ด บาทจ้ะต่อหนึ่งห่อเนาะอันนี้มาบะหมี่ยำยำเนาะ มาจากไทยบ้านเฮาล่ะจ้ะ แม่นบ่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนให้ชัวร์ หายากยากตัวมันน้อย <laughs> ยำยำกับของไทยนั่นล่ะเนาะแม่นุชว่า ของไทยเฮานั่นล่ะจ้ะอันนี้เนาะ แล้วก็ได้นี่บะหมี่ หมูสับรสหมูสับเนาะ สี่ห่อจ้ะอันนี้ของสามีนั่งเลือกเองคือกัน อันนี้หมูสับจะแพงกว่ารสไก่เนาะจ้ะห่อละแปดโครนหรือว่าห่อละ ยี่สิบแปด บาทบ้านเฮาเนาะขนาด ขนาดห้าสิบสี่กรัมจ้ะอันนี้อันมาม่าเนาะนะคะผ่านไปแล้วแม่นุชได้อีหยังมาอีก แม่นุชได้ แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ อ๋อ ถั่วดำจ้า นี่ถั่วดำห้าร้อยกรัม แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทจ้ะ ยี่สิบห้าโครนเนาะ ถั่วดำ ถั่วดำมาจากประเทศใด มาจากจีนจ้ะ ชีน่ะ ไชน่ะ จากจีน ถั่วดำผ่านไปนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวจ้า แป้งข้าวเหนียวขนาด เดี๋ยวจะกำ แป้งข้าวเหนียวมาจากไทยเฮานั่นแหละจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัมเนาะ ราคา ยี่สิบเก้า โครน หนึ่งร้อยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์จ้ะ สำหรับแป้งข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะคะ ผ่านไป จ้า มากันที่เมนูได้นี่จ้ะ ซอสหวาน เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรเนาะจ้ะ ราคา สี่สิบเก้า โครนนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์จ้า ผ่านไปนะคะ แล้วก็จะเป็นซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวขนาด เจ็ดร้อย มิลลิลิตรจ้ะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบสอง โครน หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทเนาะนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยจ้า น้ำมันหอยขนาด น้ำมันหอยขนาด เอ่อ อยู่ไสล่ะ ขนาด หกร้อย มิลลิลิตรจ้ะ หกร้อย มิลลิลิตร อยู่ที่ สี่สิบเก้า โครน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์จ้า มากันที่ถั่ว แม่นุชได้มาสองถุง ถั่วลิสงเนาะจ้ะ ถั่วยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเป็นถั่วสดแบบนี้เนาะจ้ะ ถั่วขนาด สองร้อยแปดสิบห้า กรัม ราคา ยี่สิบห้า โครนจ้ะ หรือว่า แปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหนึ่งห่อเนาะ นะคะ ถั่วผ่านไป แล้วก็จะเป็นนี่รอบนี้แม่นุชซื้อมาถูกต้องจ้ะ รอบนี้แม่นุชได้ข้าวเหนียวดำ รอบที่แล้วมันว่าจะซื้อข้าวเหนียวดำพันได้ข้าวกล้อง รอบนี้แม่นุชก็เลยต้องอ่านก่อนว่ามันเป็นข้าวเหนียวดำชัวร์บ่ รอบนี้ได้มาถูกต้องเลยจ้ะ ข้าวเหนียวดำ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ห้าสิบสาม โครน หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์จ้า ผ่านไป ผักชี ผักชีอันนี้ก็มาจากไทยจ้ะ ข้าวเหนียวอันนี้ก็มาจากไทยคือกัน ซอสเซิร์ชก็มาจากไทยเฮาเนาะ เอ่อ ผักชีหอม ขนาด แม่นุชบ่แน่ใจอ่ะ เขาบ่ได้บอก เขาบ่ได้บอกน้ำหนักมาเนาะ แม่นุชว่ามันบ่ถึง แปดสิบ กรัมหรอกนี่ คือมันเบาเบาอ่ะ ห่อละ ยี่สิบเก้า โครนจ้า หรือว่า เอ่อ หนึ่งร้อยหนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์จ้ะ สำหรับผัก เอ่อ สำหรับผักชีหอมห่อนี่เนาะ มาจากไทยคือกันจ้ะ มาที่อันนี้ก็จะเป็นอัน ข้าวเกรียบอิหยังที่ลูกมักกินเนาะ rice cracker อันเป็นรสมะพร้าวของไทยเฮาคือกันจ้ะอันนี้อันสองสาวมักแม่นุชก็เลยซื้อมาเนาะห่อละสี่สิบเก้าโครนจ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์เนาะบัดนี้ก็มาสุดท้าย มะละกอเนาะหนึ่งลูก จริงๆแล้วเขาขายโลหนึ่งร้อยสิบเก้าโครนเนาะจ้ะอันนี้เขาลดราคาลงมาเหลือ โลละหนึ่งร้อยเก้าโครน มะละกอลูกนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดห้าศูนย์บาทจ้ะหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดห้าศูนย์บาทหนึ่งกิโลกับสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์เนาะ แล้วก็แม่นุชบ่ได้เอาถุงไปจ้าค่าถุงหนึ่งใบถุงร้านนี้เก็บที่หนึ่งจุดอ่าหนึ่งจุดหกโครนเนาะจ้ะหรือว่าห้าจุดหกบาทต่อราคาถุงพลาสติกหนึ่งใบเนาะ ร้านนี้แม่นุชร้านแขกแม่นุชเบิดไปสี่ร้อยแปดสิบจุดหนึ่งสองโครน เอ่อหรือว่าพันหกร้อยแปดสิบบาทจ้ะสำหรับร้านแขกเนาะเดี๋ยวมาต่อกันร้านไทยว่าแม่นุชได้หยังแน่วันนี้จ้ะจ้ามาต่อกันที่ร้านไทยเนาะวันนี้ว่าแม่นุชได้อีหยังมาแน่ไปร้านไทยแม่นุชได้นี่จ้า หน่อไม้สองถุงเนาะจ้าหน่อไม้ก็มาจากไทยจ้ะ หน่อไม้สี่ร้อยห้าสิบสี่กรัมนะคะ สามสิบสามจุดเก้าศูนย์โครนหรือว่าหนึ่งร้อยสิบแปดบาทหกสิบห้าสตางค์เนาะอันนี้ที่จากร้านไทยเนาะอันไปร้านไทยรอบนี้ของขึ้นราคาจ้ะแต่ละอย่างขึ้นราคาประมาณ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ โครนหรือว่า หกจุดหกห้า บาทต่อหนึ่งต่อหนึ่งห่อต่อหนึ่งอย่างเนาะเท่าที่แม่นุชเช็ค คร่าวๆอ่ะเนาะจ้ะแม่นุชได้หน่อไม้ผ่านไปเนาะจ้ะบัดนี้ เอ่อแม่นุชได้นี่ เป็นเส้นแห้งแบบเนี้ยจ้ะเป็นเส้นเวียดนามเนาะเป็นเส้นขนมจีนแห้งจากเวียดนามแม่นุชได้มาสองห่อตกห่อละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ โครน หรือว่า เจ็ดสิบหกจุดหกห้า บาทจ้าขนาดห่อละสี่ร้อยกรัมเนาะ นะคะต่อไปมาต่อด้วย สาคูจ้าแม่นุชซื้อมาเฮ็ดขนมกะทิแม่นุชก็ไปซื้อเอาร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของทางนี้เอาเนาะมันจังถูกกว่าตกกระป๋องละประมาณ เจ็ดโครนประมาณนี้แหละเนาะจ้ะ อันนี้สาคูเนาะจ้ะเป็นสาคูขนาดสี่ร้อยกรัม นะคะหนึ่งห่อราคา ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ โครน คิดเป็นเงินบาท แปดสิบเจ็ดบาทสิบห้าสตางค์จ้า แม่นุชได้นี่มานำจ้านี่นี่นี่อันนี้มะระเนาะจ้ะมะระ กิโลละอันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโครนหรือว่าสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบาทจุด สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์บาทเนาะ อันห่อนี่ตกอยู่ สามสิบสอง สามสิบสองจุดห้าหนึ่ง โครนหรือว่าหนึ่งร้อยสิบสามบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์จ้ะ เนาะสำหรับมะระ หน่วยบ่ใหญ่จ้ะหน่วยน้อยๆแม่นุชจะเอามาเฮ็ดอันว่าจักมื้อจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะก็เลยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก็เลยเอ่อ ซื้อมะระมา ต่อด้วยพริกจ้านี่ เป็นพริก อันเขาเอิ้นพริกอหย่างพริกขี้หนูเบาะขนาด แปดสิบ กรัมเนาะจ้ะ ลดราคาจ้ะ อันนี้เหลือห่อละ สิบห้าโครนเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเก่า ขั่วมันก็เหี่ยวๆทั้งร้านเขาก็เลยลดราคา สิบห้า โครน แปดสิบ กรัม ห้าสิบสองจุด ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทเนาะจ้ะสำหรับพริกขี้หนูห่อนี่เนาะ ต่อมาก็จะเป็นนี่แหละที่ตั้งใจความตั้งใจจริง ๆ ที่แม่นุชไปก็คือสิไปซื้อผงปรุงรสหมูเนี่ย จากร้านไทยพอดีว่าลืมซื้อจากร้านแขกก็เลยพอดีว่าเข้าเมืองไปก็เลยให้สามีแวะสำหรับผงปรุงรสหมูขนาด สี่ร้อยยี่สิบห้า กรัมห่อนี่เนาะจ้ะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โครน หรือว่า สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์เนาะจ้ะแล้วก็แม่นุชก็ได้นี่ ได้เอ่อใบชะพลูหรือว่า ใบชะพลูแล้วก็ผักข้าวตองเนาะจ้ะตกห่อละ ยี่สิบ โครน ยี่สิบ โครนสำหรับใบชะพลูกะเจ็ดสิบ บาทจ้ะแปดสิบ กรัมเนาะผักข้าวตองกะแปดสิบ กรัมนะคะกะยี่สิบ บาท เจ็ดสิบ โครนคือกันจ้ะมาที่อันสุดท้าย อันสุดท้ายแม่นุชได้นี่จ้ะสาลายมาจากจีน ผักสองอย่างนี่มาจากไสล่ะ ลืมเบิงผักข้าวตองนี่มาจากกัมพูชาจ้ะ ใบชะพลูมาจากไทยเนาะแม่นุชลืมบอกขอโทษที่ อันนี้สาลายแห้งจ้ะสาลายแห้งห่อละ ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ โครน แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า บาทเนาะเป็นสาลายแม่นุชจะเอามาเฮ็ดต้มจืดจ้ะก็จะประมาณนี้แหละจ้ะที่แม่นุชได้มาร้านนี้ถุงราคาสองโครนหรือว่าเจ็ดบาทเนาะนะคะร้านนี้แม่นุชเบิดไปสามร้อยแปดสิบ โครนนะคะ คิดเป็นเงินไทยกะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาทเนาะจ้ะนะคะ ของโดยเฉลี่ยกับแพงคือ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ โครนสำหรับร้านไทยกะ หกจุดหกห้า บาทที่ขึ้นราคาสำหรับบางอย่างเนาะจ้ะโอเคแม่นุชไปทั้งเบิดสองล้านเบิดไป แปดร้อยหกสิบ โครนหรือว่าคิดเป็นเงินบาท สามร้อยสิบ บาทจ้าแม่นุชก็ใส่ rate กลางๆที่ สามจุดห้า เนาะนะคะภาษีมูลค่าเพิ่มของนอร์เวย์จะมี สอง อัตราจ้ะสำหรับอาหารจะอยู่ที่ สิบห้า โครนสำหรับทั่วไปอยู่ที่ ยี่สิบห้า เนาะสำหรับค่าส่งค่าเช่าอีหยังก็อยู่ที่ สิบสอง โครนเนาะนะคะ โอเคจ้าแม่นุชก็เอามารีวิวให้เบิ่งว่าแม่นุชไปร้านแขกไปร้านไทยแม่นุชได้อีหยังมาแน่ก็เอามาแชร์ๆกับเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะแม่นุชก็หวังว่าสิ่งที่แม่นุชเฮ็ดมันจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆอีหยังประมาณอย่างสี่เนาะแม่นุชก็ฝากไว้เลยกันแล้วกันนะจ๊ะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะเข้ามาแนะนำติชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่นุชได้เด้อสองสาวมาจากโรงเรียนล่ะจ้ะหนูกลับมาจากโรงเรียนแล้ว โอเค แม่นุชกะลำลาไปประมาณนี้แหละเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะ บายค่ะ บาย